พูดถึง Tesla หลายคนก็น่าจะนึกถึงรถยนต์ไฟฟ้าล้ำๆใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน วันนี้เราจะมาแกะกล่องกันดูว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังภาพลักษณ์นั้นน่ะ มีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่คิดเยอะเลยครับ คือถ้าให้ถามกันตรงๆเลยนะ ตกลงแล้ว Tesla เนี่ยเป็นบริษัทอะไรกันแน่ บริษัทรถยนต์ หรือว่าเป็นอย่างอื่น เอาจริง ๆ นะครับคำตอบเนี่ยมันซับซ้อนกว่าที่หลายคนคิดไว้เยอะเลยล่ะครับ คือจะบอกว่า Tesla ไม่ใช่แค่บริษัทรถยนต์ แต่มันเป็นอะไรที่อืมใหญ่กว่านั้นมากครับ โอเค เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไม Tesla ถึงมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูกันหน่อยครับว่าเส้นทางของรถยนต์ไฟฟ้าก่อนหน้านี้มันเป็นยังไง ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะ คือต้องบอกว่าก่อนยุคของ Tesla เนี่ยนะครับ ตลาดรถยนต์ไฟฟ้ามันเหมือนเป็นสุสานของโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่เลยก็ว่าได้อะไม่ว่าจะเป็น อี วี วัน ของ General Motors ที่ออกมาแป๊บเดียวก็ต้องพับโครงการไป หรืออย่าง Better Place ที่ทุ่มเงินมหาศาลสร้างสถานีสลับแบตเตอรี่ แต่สุดท้ายก็เจ๊งครับ ขายรถได้นิดเดียวเอง แอแล้วทำไมมันถึงล้มเหลวกันหมดล่ะ คำตอบมันอาจจะอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า ทฤษฎีข้อจำกัด หรือ theory of constraints นี่แหละครับ คือทฤษฎีนี้เขาบอกง่าย ๆ เลยว่า ทุกอย่างมันจะมีคอขวด หรือจุดที่อ่อนแอที่สุด ที่ดึงทั้งระบบให้ช้าลง ซึ่งสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าในยุคแรก ๆ เนี่ย โอ้โห คอขวดนี้ชัดเจนมาก ทีนี้มาดูกันครับว่ามันต่างกันยังไง ฝั่งของ อี วี วัน กับ Better Place เนี่ยนะ ไปติดกับดักคอขวดเต็ม ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่ยังไม่ไปถึงไหน หรือการที่ต้องไปพึ่งพาคนอื่นมากเกินไป แต่ Tesla เนี่ย โอ้โห เลือกทางที่ต่างกันสุดขั้วเลยครับ คือทำเองมันทุกอย่างซะเลย ตั้งแต่แบตเตอรี่ โรงงาน ไปจนถึงสถานีชาร์จของตัวเอง พูดง่ายๆ คือคุมเกมทั้งหมด เพื่อไม่ให้มีคอขวดมาขวางทาง โอเค พอเราเห็นภาพรวมแล้วว่า Tesla แก้เกมยังไง ก็ถึงเวลามาแกะกล่องธุรกิจของเขากันจริง ๆ จัง ๆ สักทีครับ มาดูกันว่าอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นี้เนี่ย มันมีเสาหลักอะไรค้ำอยู่บ้าง มาเริ่มที่เสาหลักต้นแรกกันก่อนเลยครับ อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนรู้จักดีที่สุด ก็คือธุรกิจรถยนต์นั่นเอง นี่แหละครับคือรากฐานของ Tesla เลย ตอนนี้ก็ครองตลาดไปแล้วกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกนะ แต่ยังครับยังไม่หยุดแค่นี้ เพราะเขามีแผนจะทำรถยนต์ไฟฟ้าราคาที่เข้าถึงง่ายขึ้นด้วย เพื่อบุกตลาดแมสให้เต็มตัว ต่อกันที่เสาหลักที่ สอง และนี่แหละครับคือจุดที่ทำให้เราเห็นว่า Tesla ไม่ใช่แค่บริษัทรถยนต์ พวกเขามีธุรกิจด้านพลังงานแบบครบวงจรเลยนะ ตั้งแต่ Powerwall ที่เป็นแบตเตอรี่สำรองไฟในบ้าน ไปจนถึง Megapack ที่เป็นแบตเตอรี่ขนาดยักษ์สำหรับโรงไฟฟ้าเลยทีเดียว แล้วรู้ไหมคะว่า ตอนนี้ยอดจอง Megapack นี่เต็มยาวไปแล้วนะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็สอดคล้องกับภารกิจหลักของเขาเลย ที่อยากจะเร่งให้โลกเราเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดให้เร็วที่สุด และมาถึงเสาหลักต้นสุดท้าย ต้นนี้แหละครับ ที่จะตอกย้ำว่า Tesla คือบริษัทเทคโนโลยีแบบเต็มตัว นั่นก็คือ ธุรกิจที่เกี่ยวกับซอฟต์แวร์ เอ ไอ และหุ่นยนต์ครับ ฟังดูอาจจะเหมือนหนังไซไฟใช่ไหมครับ แต่ลองฟังคำพูดของอีลอน มัสก์ประโยคนี้ดูสิครับ มันสะท้อนภาพความฝันที่ยิ่งใหญ่ของเขาได้ชัดเจนมากเลย แล้วมันไม่ใช่แค่พูดเท่ๆ ไปงั้นๆนะครับ เพราะเป้าหมายของ Tesla คือจะผลิตเจ้าหุ่น Optimus เนี่ยให้ได้ถึง หนึ่ง ล้านตัวต่อปี ภายในปี สองพันสามสิบ หนึ่ง ล้านตัวนะครับ แค่ตัวเลขนี้ก็บอกได้แล้วว่าเขาเอาจริงกับเรื่องนี้ขนาดไหน เอาล่ะ พอเราแกะกล่องดูทั้ง สาม เสาหลักแล้ว คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้ว Tesla เอาทั้งหมดนี้มาประกอบกันยังไง ถึงได้กลายเป็นปราการที่แข็งแกร่งที่คู่แข่งเจาะเข้ามาได้ยากนัก เขามีสิ่งที่เรียกว่าปราการหรือ The Moat อยู่ถึง ห้า ชั้นเลยครับ ชั้นแรกเลยคือการที่เขาโฟกัสที่รถไฟฟ้าอย่างเดียวเลย ในขณะที่เจ้าอื่นยังลังเลกับรถน้ำมันอยู่ ชั้นที่ สอง คือพอผลิตเยอะๆ ใน Gigafactory ต้นทุนต่อคันมันก็ถูกลง ชั้นที่ สาม พอลูกค้าเข้ามาอยู่ใน Ecosystem ของเขาแล้ว ทั้งรถ ทั้งซอฟต์แวร์ ทั้งที่ชาร์จ มันก็ออกไปไหนยากแล้วครับ แถมยังมีชั้นที่ สี่ คือเครือข่ายสถานีชาร์จที่ครอบคลุมมากๆ แล้วก็ข้อมูลการขับขี่จากรถเป็นล้านๆคัน ที่เอาไปพัฒนา เอ ไอ ต่อได้อีก และสุดท้ายชั้นที่ ห้า คือเทคโนโลยีที่เขาทำเองทั้งหมด ตั้งแต่ชิป เอ ไอ ไปจนถึงระบบขับขี่อัตโนมัติ โอ้โห แข็งแกร่งจริง ๆ ครับ แต่แน่นอนครับ เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ ไม่มีบริษัทไหนหรอกครับที่จะมีแต่เรื่องดีๆ งั้นเราลองมามองภาพอนาคตของ Tesla แบบแฟร์ๆกันดีกว่าครับ ทั้งโอกาสที่รออยู่ และความเสี่ยงที่ต้องเจอ ถ้าดูฝั่งโอกาสนี่ ต้องบอกว่ามันใหญ่มากจริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง robotaxi ที่จะเป็นบริการเรียกรถแบบไร้คนขับ หรือเจ้าหุ่นออ t ติมัสที่อาจจะเปลี่ยนโลกการทำงานไปเลยก็ได้ แต่พลิกมาดูฝั่งความเสี่ยง ก็หนักหนาไม่แพ้กันครับ แค่เรื่องการจะผลิตหุ่นยนต์ให้ได้เป็นล้านๆตัวนี่ก็ท้าทายสุดๆ แล้ว นี่ยังไม่นับคู่แข่งที่ตอนนี้กระโดดเข้ามาในตลาดรถไฟฟ้ากันเต็มไปหมด และที่สำคัญคือ ราคาหุ้นที่มันสะท้อนความคาดหวังของคนทั้งโลกเอาไว้แล้ว สูงมากๆเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เราได้แกะกล่อง Tesla กันในวันนี้ครับ เราได้เห็นแล้วว่ามันมีอะไรมากกว่าแค่รถยนต์ มันมีทั้งเรื่องพลังงาน ไปจนถึงหุ่นยนต์แห่งโลกอนาคตเลยทีเดียว ทีนี้หลังจากที่เราแกะกล่อง Tesla กันไปแล้ว คำถามก็คือ ครั้งหน้าทุกคนอยากให้เราไปแกะกล่องหุ้นตัวไหนต่อดีครับ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ